กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Mr god X2 หรือในนาม Thebkung นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกมThe Pink Village นะครับผมหลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยหายไปตั้ง1ปีอยู่ๆกลับมา มาสอนอะไรเนี่ย สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับสามารถไปดูในช่องต่อๆผมได้นะครับผมซึ่งมีคนขอให้ผมสอนโหลดเกมนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลดนะ สำหรับที่จริงมันมีวิธีการที่เล่นง่ายกว่านี้นะครับแต่ไม่มีใคร support ผมนะ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ตังค์ในการซื้อแอปนะครับผมซึ่งผมไม่มีครับผมสอนง่ายแล้วก็เล่นง่ายระบบง่ายด้วยอาจจะไม่ lag ด้วยเผลอๆนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับเพราะว่าอนาคตผมอาจจะกลับมาทำ YouTube นะครับผม วันนี้สวัสดีครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนโหลด The Pink Village นะครับหลังจากแรกให้คนเข้ามา Google และพิมพ์นี้นะครับ The Pink Village Mod for Doom นะครับผม อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่จะอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับให้ทุกคนกดเข้าไปลิงก์แรกเลยนะเพื่อไปโหลดเป็นตัวเกมมาก่อนนะครับผมหลังจากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลดนี่ข้างล่างเห็นปะ เนี่ยแล้วก็โหลดอันแรกไปเลยนะ เห็นไหมคือคำดาวน์โหลดตรงนี้นะ หน้านี้มันก็จะให้ทุกคนดูโฆษณาไปนะครับผมแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นโหลดให้นะ ดูไปนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผมมันก็จะขึ้นโหลดให้อย่างนี้เลยนะแต่ผม โหลดแล้วนะครับผม
Hello everyone and welcome to the 20th anniversary.
โอ้เสียงดังเกินนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับให้ทุกคนมา นี่นะครับผมมาพิมพ์ DIICA นะครับแล้วก็บวก GIT ครับอะไรสักอย่างนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะ ทุกคนพิมพ์ตามผมนี้เลยนะกดเข้ามาครับ จะอยู่หน้านี้ให้ทุกคนเลื่อนลงสุดๆเลยนะ เลื่อนลงสุดๆเลยครับผมจนมาเจอกับคำนี้ครับผมเนี่ย รีอะไรสักอย่างเรียวอะไรสักอย่างกดเข้าไปครับเนี่ย แล้วเลื่อนลงสุดๆเลยนะ ให้ทุกคนมาโหลดอันที่3นะ นี่เลยนะครับผม อย่าอันที่3นะ กดโหลดไปครับแต่ผมโหลดแล้วผมไม่โหลดอีกนะครับผม แล้วขั้นต่อไปครับให้ทุกคนมาพิมพ์คำว่า freedom นะครับผม นี่นะแบบนี้เลย freedom แล้วก็ไอ้ข้างหลังเนี่ยกดเข้ามาลิงก์แรกเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงสุดๆเหมือนกันครับเนี่ย กดเข้าไปครับ เลื่อนลงมาครับผม ให้ทุกคนดาวน์โหลดอันที่4นะครับผมนี่เลย นะครับผม ก็ให้ทุกคนเข้ามาในแอป AZA เลยนะครับผมหลังจากที่คนเข้ามานะครับผมให้ทุกคนกดพิมพ์หาไฟล์นะครับผม ฟรี ถูกป่าวะ ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับผมทั้งหมดนะ FREE Freedom นะครับผมกดค้นหาครับจะเป็นหน้าตาไฟล์อย่างนี้นะ กดเข้าไปครับกดคำว่าดูครับ จะเป็นข้างในอย่างนี้นะให้ทุกคนคัดลอกแค่ไอ้ตัวนี้นะเนี่ย1 2เนี่ย กดปุ๊บคัดลอก แล้วให้ทุกคนกดสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะข้างบนเนี่ยเห็นปะ แป๊บนึง เนี่ยตรงนี้เลยนะ กดไปครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ ลบให้หมดครับ D I I A 4อย่างนี้นะ กดสร้างปุ๊บ กดเข้ามาครับ สร้างโฟลเดอร์อีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับ กด G Z D O O M เฮ้ย นะครับผม G Z D O M นะครับผม กดเข้ามาครับ แล้วก็วางไปเลยครับ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเข้ามาติดตั้งแอปเลยนะครับผม หลังจากที่เราสร้างไฟอะไรเสร็จแล้วนะคนให้เรามากดติดตั้ง ให้เรามากดติดตั้งได้เลยนะครับผม เป็นแอปนี้นะ เป็นแอปที่เราโหลดมาไอตัวแรกตัวที่2นั่นแหละ ก็ติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ หลังจากที่ตั้งเสร็จแล้วก็เข้าไปตั้งค่าอะไรได้เลยนะครับผม หลังจากที่ทุกคนติดตั้งอะไรแล้วนะครับผม ให้กดเข้ามาแอปหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม จากนั้นทุกคนมากดนี่ครับผม กดข้างบนเนี่ยนะครับ เลือกมาตัวนี้ครับผม เนี่ยตัวนี้นะ ดอมเนี่ย กดเข้าไปครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้คนเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เฮ้ยไปหนึ่งนะครับ กดตัวนี้ก่อนนะ ลืมนะ เนี่ย กดไอ้ตรงนี้ก่อนนะ กดเข้ามาครับ เลือกไอ้ตัวนี้นะ ตัวที่4เนี่ย ปุ๊บ อย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคนมากดอันนี้เหมือนเดิม โอเค ให้อันนี้ก็ให้เลือกเป็น Freedom 2นะครับผม นี่นะครับผม จะให้มากดนี่นะครับผม แต่อย่าเพิ่งครับ หลังจากที่ทุกคนได้แล้วครับผม ให้ทุกคนปัดก่อนนะ เข้ามาแอปนี้ครับผม ย้อนกลับก่อนครับ ให้ทุกคนพิมพ์พิงค์เลยนะครับ พิงค์นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้เลยนะ นะครับ จากนั้นให้คนกดเข้ามาครับ นี่นะ กดดูเหมือนเดิมนะ แล้วก็ให้คนมาแตะเอาไฟล์ตัวที่2เนี่ยนะ ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้เลย เนี่ย จากนั้นกดคัดลอกครับ เหมือนเดิมครับ คัดลอกครับ แล้วหาตัวนี้ครับ กดมาที่ไฟล์นี้ครับ ที่เราสร้างโฟลเดอร์ตอนแรกอ่ะ ขึ้นไป กดวาง ปึ๊บ ถ้าทำถูกก็คือมันจะได้ละ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ จากนั้นคนปัดเลยครับ เข้าอันนี้ครับผม กด อันนี้เลยนะ กดตัวนี้เลยนะทุกคนนะ เนี่ย Shadow อะไรสักอย่างเนี่ย ชูมอดไฟนะครับผม กดเข้าไป กดอนุญาตก่อนครับ ย้อนกลับ
นะ ตึ๊บนะ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม ให้เลือกตัวนี้ไปเลย ปึ๊บนะครับ แล้วก็มากด start นะครับผม เนี่ย start มาอยู่ข้างบนเนี่ย หนึ่ง เนี่ย ตรงนี้เลยนะ กดเข้าไป
<coughs> ก็จะเข้าเกมให้เราละ กด new game เลยครับ โอ้ เสียงดัง new game นะครับ กดไปเลย yes นะครับผม
ทุกคนอยู่อย่างนี้แล้วเห็นไหมเข้าเกมแล้ว วิธีเปิดประตูนะครับ มันอยู่ตรงใกล้ประตูครับ กดเข้าไปพิมพ์ E ครับ
มันก็จะเด้งออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แสดงว่าถูกแล้ว นะครับ เราก็เดินไปทางออกได้แล้วครับ นี่นะครับ เดินมาตามทางนะครับ ก็จะโยกเยกโยกเยกรำคาญนิดหนึ่งครับ ตอนเดินออกมาจากบ้านนะ เพราะมันวิ่งไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้นะ ก็ต้องเดินออกจากบ้านนะครับผม โน่นเลยประตูนะครับผม เดินไปครับ กด E ออกไปเลยนะครับผม ก็จะเด้งออกไปเห็นปะอย่างนี้เลย อาจจะแลกนิดนึงนะครับผม เพราะตัวรันมันเป็นตัวเถื่อนนะ ถ้าเสียตังค์นะมีคนสนับสนุนก็จะดีหน่อยนะ นะครับผม เดินมาหลังบ้านนะ ถ้าเราเดินตามเคสอะไรเสร็จ มันจะมีอาวุธลับตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับ ทุกคนก็ไปเดินตามในเรื่องเกมอะไรนะผม แค่นี้ก็เล่นได้ปกติแล้วนะ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์หรือทักมาได้เลยนะครับผม